สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมนะครับแคปตัวเตี้ยตัวท็อป หนึ่งจุดเก้า L Auto นะครับทำไมถึงต้องซื้อรุ่นนี้นะครับ ก็จะอธิบายลูกค้าฟังว่าถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ย ถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับ X Series เนี่ยมีชุดแต่งรอบคันก็จริง แต่ไม่มีเกียร์ออโต้ให้เลือกนะครับ หรือว่าจะซื้อตัวนี้ไปนะครับ อยากได้ชุดแต่งก็เอาไปแต่ง S Sporty ได้รอบคันนะครับ อีกหนึ่งทางเลือก หรือจะจัดล้อแต่งทรงนะครับ ได้หมดเลยนะครับ มาดูครับรถเดิมๆนะครับ จะเป็นการดีไซน์ไฟหน้ามาใหม่นะครับ แอล อี ดี นะครับ ไฟ daylight มีมาพร้อมเลยนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้ช่องระบายอากาศ Air Curtain มีให้พร้อมนะครับ ดีไซน์หน้าใหม่นะครับ กระจังหน้า Three Dimension นะครับ สวยๆแบบนี้ครับ วันนี้พาชมเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ รุ่นนี้ก็คือมาจากโรงงานครับ ไม่ต้องมาแต่งเพิ่มก็ได้นะครับ ก็คือแบบนี้เลยครับ ล้อแม็ก สิบหก แบบใบพัดนะครับ พร้อมยาง Bridgestone นะครับ แบบนี้เลยครับ แล้วก็คำว่า Space Cab ที่ตัวแก้มนะครับ แล้วก็เสาอากาศจะอยู่ด้านบนนะครับ เนี่ยครับ แคป L ตัวนี้ก็จะมีกระจกด้านข้างนะครับ มีเป็น two-tone มีไฟเลี้ยวให้แบบนี้เลยนะครับ พร้อมแบบนี้เลย มาภายในรถนะครับ ก็ดีไซน์แบบมิอุระดีไซน์นะครับนี่ครับแผงข้างพร้อมแบบนี้เลยนะครับ คอนโซลดำนะครับนี่ครับตัดเทานะครับ แล้วก็ตัวจุดเด่นก็จะเป็นจอสัมผัส แปด นิ้วนะครับ พร้อมกล้องหลังนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับเกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ มี shift lock ให้นะครับ เบาะผ้าดำนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะเปิดแคปให้ชมนะครับ ภายในก็ถือว่ากว้างนะครับ นี่ครับ มีเบาะแคปให้นะครับ สามารถนั่งได้นะครับใต้เบาะแคปเนี่ยก็จะเป็นที่เก็บเครื่องมือแม่แรงนะครับนะครับ ตัวนี้เราติดตั้งแม็กไลเนอร์ให้พร้อมเลยนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ชุดไฟท้ายนะครับ Triple Armor แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่นะครับ สวยงามแบบนี้นะครับ กันชนท้ายนะครับ นี่ครับแบบ two-tone แล้วก็สามารถถอดได้นะครับ แต่งซิ่งได้นะครับ แล้วก็มือจับนะครับ กล้องหลังมีมาพร้อมเลยนะครับ มาดูด้านขวาของตัวรถนะครับ นี่ครับ มาชมล้ออีกครั้งหนึ่งครับ เป็นล้อแม็กนะครับ จากโรงงานนะครับ ขอบ สิบหก นะครับ นี่ครับน็อตล้อ หก ตัวนะครับ ติดตั้งแม็กไลเนอร์พร้อมแบบนี้ แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่ สาม ไล่ฝ้านะครับ มาแบบนี้เลยนะครับสำหรับด้านผู้ขับขี่นะครับนี่ครับ เปิดมาแล้วครับ แผงข้างเป็นผ้านะครับ มีเซ็นทรัลล็อกให้กระจกไฟฟ้าให้พร้อมนะครับ แล้วก็เบาะผ้าดำนะครับ ปรับเลื่อนได้เอนได้ดีไซน์สวยงามนะครับ แล้วก็พวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะครับ พร้อม multifunction นะครับเบรก เอ บี เอส แอร์แบ็กคู่นะครับ แล้วก็เรือนไมล์ดีไซน์มาใหม่นะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ก็จุดเด่นของคันคือเป็นรถซึ่งเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ขับง่ายนะครับสำหรับลูกค้าซึ่งใช้รถส่วนตัวอยู่นะครับ หรือจะไปแต่งใส่หลังคานะครับทำได้หมดเลยนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับหรือติดต่อที่ Facebook สมนึก isuzuonline YouTube สมนึก isuzuonline เบอร์มือถือและ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ